สวนสัตว์เชียงใหม่
อ้าปากรอรับความอร่อยน้องมะยมฮิปโปโปเตมัสสวนสัตว์เชียงใหม่ สัตว์โลกน่ารัก เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย อ้าปากกว้างสุดๆ ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ใช้ในการขู่ศัตรูและเวลา สู้กัน ตัวผู้มักจะอ้าปากกว้างโชว์อาวุธฟันหน้าที่น่าเกรงขาม วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ไม่มี plan ไปไหนพาลูกหลาน ชวนเพื่อนฝูงไปชมความน่ารักที่น่าสัมผัสชีวิตธรรมชาติของสัตว์ผู้น่ารักจากทุกมุมโลก ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลมีโปรโมชั่นสุดปังอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมสัตว์ ให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์มีการดำรงชีวิตที่แปลกใหม่ สร้างความตื่นตาให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันแวะไปเที่ยวหาน้องๆกันนะ
กวางลิงชะนี นกยูงอินทรีหัวควานอยู่ในโพรงกระต่ายเลี้ยงพ้องหมูป่ามากระจง ทุกสิ่งก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา